สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หาย สามสิบห้า ปี เรียนจบด็อกเตอร์ วิฑูรย์ กรุณา หลังไม่เห็น สามสิบห้า ปี เป็นด็อกเตอร์ อีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถในอดีตที่ใครหลายคนชื่นชอบ นั่นก็คือ วิฑูรย์ กรุณา ปัจจุบันอายุ หกสิบหก ปี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ชื่อเล่นว่าแอด เป็นนักแสดงชาวไทย และอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ทั้งนี้ด้านชีวิตส่วนตัว แอดวิฑูรย์ เกิดที่ตำบลกะปาง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพี่น้องเจ็ดคน เป็นคนที่สาม เข้าวงการบันเทิง เมื่อศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยรามคำแหง โดยเริ่มจากแสดงละครเวทีอิงประวัติศาสตร์เรื่อง เจ้าหญิงแสนหวี โดยแสดงร่วมกับศรีวิไล ประสุตานนท์ และจตุพล ภูอภิรมย์ ต่อมาเข้าเป็นนักแสดงละครโทรทัศน์ในสังกัดค่ายรัชฟิล์มทีวี มีผลงานการแสดงหลายเรื่อง และเข้าสู่วงการภาพยนตร์โดยการชักชวนของฉลองภักดีวิจิตร ทางด้านชีวิตรัก ปัจจุบันสมรสกับนางพิมชนก และในวันนี้หลังจากที่เขาหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงกว่า สามสิบห้า ปี เราจะพาทุกคนมายนโฉมหน้าและชีวิตปัจจุบันของเขา วิฑูรย์ กรุณาเคยดำรงตำแหน่งเป็นโฆษกกระทรวงแรงงานที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และอาจารย์พิเศษ นักวิชาการประจำกรรมาธิการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สวนครศรีธรรมราช ทั้งนี้เมื่อ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วิฑูรย์เดินทางสมัครเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทย เข้าลงสมัครรับเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี สำหรับผลงานหนังอื่นๆ เช่น ฟ้าหลังฝน กามเทพหัวเราะ ภาษาใจ และชีวิตนี้เพื่อเธอ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ